เพิ่มความแรงนะครับเนี่ยลูกฟุตบอลจะไซส์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Viewfibfub กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเตะบอลให้ไซส์ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไซส์โป้งหรือว่าไซส์ก้อยนะครับผม จะมีเทคนิคง่ายๆยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เทคนิคเริ่มแรกเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องมาทำความเข้าใจกับ การ ปั่นลูกฟุตบอลนะครับผมลูกฟุตบอลนะครับถ้าเราต้องการให้ลูกฟุตบอลนั้น โค้งนะครับ เราก็จะต้องเตะปั่นนะครับโดยการเตะให้ลูกฟุตบอลนั้นหมุนนะครับผม และวิธีที่จะทำให้ลูกฟุตบอลนั้นหมุนดีที่สุดนะครับก็คือการเตะเฉือนนะครับผม เราก็จะเตะไปตรงผิวลูกฟุตบอลนะครับเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูนะครับ เตะไปตรงผิวลูกฟุตบอลนะครับให้ลูกฟุตบอลนั้นหมุนนะครับผม เดี๋ยวจะใช้ส่วนไหนเตะกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับส่วนจุดกระทบที่เราจะใช้เตะลูกฟุตบอลนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นไซส์โป้งนะครับเราก็จะใช้ส่วนของหัวนิ้วโป้งนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูนะครับ ส่วนถ้าเราใช้ เป็นไซส์ก้อยนะครับเราก็จะใช้ส่วนของนิ้วก้อยนะครับผมมีแบบฝึกง่ายๆนะครับให้ลองฝึกนะครับว่าเราสามารถเตะไซส์กันได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เราจะใช้เส้นของหลังประตูนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างจาก เสาประตูนะครับประมาณ3 ก้าวนะครับผมเว้นให้ เรามีพื้นที่ในการเตะปั่นนะครับจะลองเตะให้ปั่นนะครับแบบใกล้ๆก่อนนะครับโดยที่เราจะเตะบอลตรงนี้นะครับ ให้อ้อมนะครับ เสาประตูนะครับแล้วก็เข้าไปที่ประตูง่ายๆเลยนะครับซึ่งเราใช้เทคนิคที่ผมได้อธิบายไปนะครับเราใช้ส่วนของหัวนิ้วโป้งตรงนี้นะครับ เตะเฉือนเข้าไปนะครับผม เตะแบบง่ายๆนะครับก็จะเห็นไหมครับลูกฟุตบอลนั้นจะไซส์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เป็นทักษะเริ่มแรกของการเตะปั่นลูกฟุตบอลเลยนะครับก็คือต้องให้ลูกฟุตบอลนั้นหมุนนะครับก็คือเฉือนไปนะครับผม ใช้ส่วนของหัวนิ้วโป้งนะครับเฉือนไปนะครับนี่ครับเห็นเลยนะครับว่าไซส์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็จะเป็นการเริ่มแรกของการให้เรานั้นรู้ว่าเราจะเตะไซส์ยังไงนะครับแล้วเมื่อเราเริ่ม ไประยะที่ไกลขึ้นนะครับเราก็จะเข้าสู่ในโหมดของการเตะไกลนะครับซึ่งจะมีคลิปที่ผมเคยสอนไปนะครับที่เราเตะไกลนะครับแล้วเราก็จะยกขาตาม follow ตามไปด้วยนะครับผมซึ่งถ้าเราใช้ทักษะการเตะปั่นนะครับไปด้วยนะครับเราก็จะได้ ลูกเตะที่ ไซส์แล้วก็โด่งนะครับแล้วก็ปั่นเข้ามาเลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเตะแบบไซก้อยดูนะครับก็คือใช้ส่วนของ นิ้วก้อยนะครับ เตะเฉือนเข้าไปนะครับผม ครับฟุตบอลฟุบแล้วก็โค้งเข้าไปเลยนะครับ เฉือนตรงผิวลูกฟุตบอลนะครับผมให้ฟุตบอลนั้นหมุนนะครับแล้วลูกฟุตบอลนั้นก็จะปั่น curve โดยอัตโนมัติเลยนะครับผม และถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มระยะไกลนะครับเราก็จะเปลี่ยนนะครับจากจุดของ ปลายนิ้วเท้านะครับ เป็นจุดของโคนนิ้วโป้งนะครับเพื่อที่เพิ่มความแรงให้มากขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะ เตะนะครับ เฉือนให้ จากที่เราเฉือนบางๆนะครับเราก็จะเฉือนให้หนาขึ้นนะครับให้โดนตรงกลางลูกฟุตบอลมากขึ้นนะครับแล้วฟุตบอลนั้นก็จะพุ่งไซด์ไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับเมื่อเราสามารถจับจุดการเตะฟุตบอลไซด์นะครับให้เข้าประตูในระยะใกล้ๆได้แล้วนะครับผมคราวนี้นะครับเราจะเพิ่มระยะไกลนะครับโดยจากที่เรานั้นตั้งอยู่แค่3 ก้าวนะครับเราจะเลยมาถึงกรอบเขตโทษเลยนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เพิ่มความแรงนะครับเนี่ยลูกฟุตบอลจะไซด์อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ลองไปฝึกกันดูนะครับทั้งไซด์โป้งและไซด์ก้อยนะครับ จังหวะการเตะของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะครับเราจะต้องฝึกนะครับว่าเราเตะจุดนี้วางเท้าแบบนี้แล้วบอลจะไซด์แบบนี้นะครับผมซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับแล้วเราจะชำนาญในการเตะโค้งนะครับสังเกตว่านักฟุตบอลระดับโลกหลายๆคนนะครับเขาฝึกเยอะมากๆเลยนะครับกว่าที่เขาจะเตะโค้งได้ขนาด ที่เราเห็นกันในสนามนะครับผม งั้นเราต้องฝึก ให้ได้มากๆนะครับจะได้รู้หลักการการเตะนะครับแล้วสามารถนำไปใช้ในสนามได้นะครับผมไปฝึกกันดูนะครับแล้ววันนี้ผม Viewfibfub ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ